ต้องทำยังไงเงินเดือนถึงจะขึ้นคะ
โอเคครับ พี่เองก็เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเป็นลูกจ้างมาก่อน ก่อนที่วันนี้จะมาเป็นผู้ประกอบการนะครับ พี่มีแนวคิดแบบนี้ครับ ตอนที่เราเป็นลูกจ้างเนี่ย ถ้าเราอยากมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น อยากเติบโตในสายอาชีพ พี่ให้ทั้งหมด สี่ จอนะครับ จอที่หนึ่งครับคือใจรัก passion ของการทำงาน น้องๆต้องมีนะ เพราะวันนี้เราต้องรักในการทำงานมากๆ ต้องมีความตั้งใจนะครับ และข้อที่สองครับเราต้องมีคำว่าใจใส นั่นแปลว่ามนุษยสัมพันธ์ครับ เราทำงานเนี่ยนะครับเก่งแค่ไหนพี่เชื่อว่าทำงานคนเดียวไม่ได้นะ เราต้องทำงานกับคนครับ ดังนั้นเราต้องใส่ใจที่บุคคลครับที่อยู่รอบตัวเรา จะเป็นหัวหน้าจะเป็นเพื่อนครับ หรือว่าหนึ่งเรามีลูกน้อง เราต้องใส่ใจมากๆครับ มนุษยสัมพันธ์เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำงานเราเติบโตนะ พี่มองเรื่องของ connection เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ ข้อที่สามครับคือใจใส่ความรับผิดชอบในงานครับ ทุกครั้งที่เราทำงานเราต้องมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น ผิดเนี่ยพี่เชื่อว่าไม่เป็นไรหรอกเรียนรู้กับมันครับ แต่ถ้าเราสำเร็จเนี่ยระวังอีโก้นะ เราต้องพยายามมีความตั้งใจพัฒนาตัวเองให้เก่งมากๆครับ และสุดท้ายคือใจสู้ครับ ทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออกเสมอนะทำงานเนี่ยไม่มีหรอกครับที่ไม่เจอปัญหา นั่นคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย แต่เมื่อเราที่เจอปัญหาเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมามองซิว่าหาทางแก้กับมันยังไง ถ้าแก้ไม่ได้นะครับปรึกษาหัวหน้าครับ แต่ถ้าเราแก้ได้ครับ พี่เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะมีประสบการณ์และเราจะเติบโตนะครับในการทำงาน และวันหนึ่งเมื่อเราเติบโตรายได้ก็จะสูงขึ้นจริงไหมครับ ก็ลองดูนะครับ